จังหวัดปทุมธานี ดินแดนริมน้ำเจ้าพระยาที่ผสมผสานหลากชนชาติ หลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นเสน่ห์วัฒนธรรมแห่งสายน้ำ มีความกลมกลืนของวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ กับความเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมอย่างลงตัว ภายใต้การนำของนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ซึ่งให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดหลังการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจ ได้จัดสรรงบประมาณให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี จัดโครงการภูมิศิลป์ถิ่นปทุมธานี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มิถุนายน 2565 ณ สวนเทพปทุมเฉลิมพระเกียรติ ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีเปิดงานในวันที่ 23 มิถุนายน 2565 การจัดกิจกรรมภายในงานมีการเผยแพร่วัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ นำทุนทางวัฒนธรรมมาส่งเสริมการท่องเที่ยว และเปิดตัวลายผ้า รักบัว ลายผ้าประจำจังหวัดปทุมธานี กิจกรรมประกอบด้วย การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นของดีและมีชื่อเสียงจาก 7 อำเภอในจังหวัดปทุมธานี การจัดจำหน่ายอาหารพื้นบ้าน การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรมให้เด็กและเยาวชนในสถานศึกษาที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานี ได้ตระหนักและเกิดความภาคภูมิใจในวิถีวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาจังหวัดปทุมธานี การแสดงพื้นบ้านลำตัดคณะหวังเต๊ะ โดยคุณแม่ศรีนวล คำอาจ ศิลปินแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี การแสดงคณะลิเก ซึ่งทำ MOU กับกระทรวงวัฒนธรรม และการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ตรีชัยณรงค์ รุ่งสุริยา และฝนธนสุนทร มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมภายในงานมากกว่า 10,000 คน มียอดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์รวมกว่า 1 ล้านบาท การดำเนินงานตามโครงการภูมิศิลป์ถิ่นปทุมธานี เป็นการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกระดับ ผลการดำเนินงานนอกจากการตอบสนองยุทธศาสตร์จังหวัดปทุมธานีแล้ว ยังตอบสนองวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ใหม่ของกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งปรับเปลี่ยนบทบาทเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ ช่วยส่งเสริมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาล รวมถึงเป้าหมายของกระทรวงวัฒนธรรมที่มุ่งส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชนเข้าถึงศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรม มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป